สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐการ อินทรพินิจอาจารย์แผนกเทคนิคอุตสาหกรรม คลิปนี้นะครับ จะพูดถึงนักศึกษา ปวส.1 จบแล้วได้ทักษะอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้าง มีความรู้ด้านใดบ้าง
1. วิชาเขียนแบบ นักศึกษาจะสามารถอ่านแบบและเขียนแบบรูปที่ซับซ้อนได้อย่างชำนาญ สามารถเขียนแบบเพื่อผลิตชิ้นงานได้ แล้วสามารถนำแบบนั้นไปผลิตชิ้นงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ
2. วิชาเครื่องมือกล
นักศึกษาจะใช้เครื่องกลึง เครื่องเจีย เครื่องตัดได้อย่างชำนาญ นักศึกษาจะสามารถนำเหล็กมาขึ้นรูปชิ้นงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำตรงตามแบบที่ต้องการ 3. วิชาวัดละเอียด นักศึกษาจะสามารถใช้เครื่องมือวัดละเอียดได้อย่างชำนาญ ถูกต้องและแม่นยำ โดยปกติแล้วในการเรียนนักศึกษาจะใช้เครื่องมือวัดในการทำงานอยู่แล้ว ทั้งเวอร์เนียร์ ทั้งไมโคร ซึ่งจะทำให้นักศึกษาใช้ได้แม่นยำขึ้นและใช้ได้ถูกต้องขึ้น